ไทยพาเที่ยว ตอนนี้ผมพามาที่ จังหวัดชัยภูมิครับ มาเที่ยวชมงานประเพณีบุญเดือนหกครับ
แล้วพี่คิดถึงคนที่แต่งหน้าที่พี่เหงื่อแตกเต็ม
เป็นประเพณีการแห่ ขบวนบายศรีเขาบอกว่าใหญ่ที่สุดในโลกวันนี้มีเจ็ดสิบเก้าขบวนครับ ถ้าผมเทียบดูแล้ว น่าจะใหญ่กว่าขบวนแห่เทียนของอุบลถ้าถ้าถ้าประมาณว่าอย่างนั้น อันนี้กำลังจะเดินเข้าสู่พิธีงานแล้วนะครับ ผู้ว่าก็ เตรียมเข้าเปิดงาน เดี๋ยวชมบรรยากาศครับก่อนเตรียมเข้าสู่การเปิดงานครับ ผมผมก็ไม่รู้ว่าคนไหนเป็นผู้ว่าครับ แต่นายอำเภอเขาบอกว่ามาทั้งสิบหกอำเภอของจังหวัดชัยภูมิ ผมก็ไม่รู้ ตรงไหนก็คือ ก็น่าจะเป็นคนนี้มั้งผู้ว่าชัยภูมิ
สำหรับขบวนทุกขบวนเตรียมพร้อมนะครับตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิครับโสภณสุวรรณรัตน์นะครับท่านนายกเหล่ากาชาดนะครับท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาล ศาลจังหวัดชัยภูมินะครับหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนมาพร้อมแล้ว
ผมก็ไม่แน่ใจ อันนี้อันนี้น่าจะเป็นผู้ว่ามาเปิดนะครับ นี่ฮะ อ๋อ สืบสานประเพณีบุญเดือนหกเจ้าพ่อพญาแลครับอันนี้เป็นผู้ว่ามาเปิดงานครับ ผู้ว่ารองผู้ว่าประมาณ คนถ่ายรูปไปไหนอ่ะ ผมไม่ใช่คนถ่ายรูปนะพี่น้อง <laughs> อ๋อใครใครถ่ายรูปล่ะครับ ผมผมมาถ่ายช่อง YouTube ต่างหาก <laughs> ผมไม่ใช่ถ่ายรูปให้เด้อ อันนี้อันนี้น่าจะเป็นผู้ว่ามั้งครับ ผมก็ไม่แน่ใจจะมาเข้าพิธีการเปิด งานสืบสานประเพณีบุญเดือนหกของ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  จังหวัดชัยภูมิครับ ซึ่งเป็นงานประเพณี ก็อย่างที่เราเราทราบยโสธรเขาก็มีบุญบั้งไฟครับ อุบลเขาก็มีแห่เทียนเข้าพรรษาครับ เอ่ออย่างร้อยเอ็ดเขาก็มี งานบุญพระเวทขอนแก่นมีงานใหม่เช่นเดียวกันกับชัยภูมินี้เขาก็มีงาน บุญเดือนหกครับ สืบสานพัฒนา <laughs> อันนี้อันนี้ก็เตรียมเปิดงานเป็นทางการแล้วมั้งครับ อันนี้ก็เป็น เปิดงานพิธีมั้งครับ ขบวน ขบวนก็ใกล้เริ่ม นี่ก็คือ อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ชมด้านนี้ เอ้าคนไหนผู้ว่า คนนี้เหรอ หรือไม่เกี่ยว เอ้าเหรอ ผมว่ากลุ่มเมื่อกี้ผู้ว่า อันนี้นะครับ เดี๋ยวจะเป็นพิธีนี่แหละครับ
ใช่ครับ
โอ้คนนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
อันนี้ผู้ว่าจะเตรียมกล่าวเปิดงานครับ งานประเพณีบุญเดือนหกประมาณ
ท่านผู้มีเกียรติที่รักเคารพทุกท่าน
สำหรับขบวนแห่ก็อยู่ประมาณนั้นครับ
ณเวลานี้ถึงเวลาตามกำหนดการ
เดี๋ยวผมจะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิท่านโสภณสุวรรณรัตน์
ให้ชมขบวน ด้าน
ท่านนายกเหล่ากาชาดและท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลศาลจังหวัดชัยภูมิ ท่านรอง ผู้ว่าราชการจังหวัดท่านปลัดจังหวัด
ชมพิธีกันสดครับ
หัวหน้าส่วนราชการขอเรียนเชิญ ที่โพเดียมเพื่อรับฟังคำกล่าวรายงานจากเทศบาลเมืองชัยภูมินำโดยท่านนายกทิวราวิทนากร ในฐานะ คณะกรรมการจัดขบวนแห่งานประเพณีบุญเดือนหกศาลเจ้าพ่อพญาแลประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลำดับนี้ขอเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีเมืองชัยภูมินายกทิวราวิทนากรได้นำเรียนข้อมูลเพื่อให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิและลูกหลานเจ้าพ่อพญาแลได้รับทราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิที่เคารพอย่างสูง กับผมนายธีวราวิทนากร นายกเทศมนตรีเมืองชัยภูมิ ในนามของคณะกรรมการจัดงานแห่บายศรีประเพณีบุญเดือนหก ศาลเจ้าพ่อพญาแล ขอขอบพระคุณท่านโสภณสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดขบวน